การทวงถามลูกหนี้ทาง Facebook จะมีความผิดทางกฎหมายหรือไม่ การที่เราไปโพสต์ Facebook ทวงถามลูกหนี้นะครับ ทวงถามหนี้ระบุชื่อนามสกุลของเขานะครับ ตรงนี้เราจะมีความผิดตามพระราชบัญญัติการทวงถามหนี้พุทธศักราช 2558 มาตรา 11 วงเล็บ 3 นะครับ ซึ่งเขาบัญญัติเอาไว้ว่า ห้ามผู้ทวงถามหนี้กระทำการทวงถามหนี้ในลักษณะของการแจ้งหรือการเปิดเผยเกี่ยวกับความเป็นหนี้ของลูกหนี้ให้กับผู้อื่น ที่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับการทวงถามหนี้ ซึ่งจะมีโทษตามมาตรา 39 ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี ปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ดังนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะไปโพสต์ Facebook ข้อมูลใด ๆ ก็ให้เราคิดเสียก่อนนะครับ หรือหากเป็นการแชร์ของคนอื่น ก็ควรจะตรวจสอบให้แน่ใจเสียก่อนนะครับว่าเป็นข้อความข้อมูลจริงหรือไม่ ไปกระทบหรือไปละเมิดสิทธิ์ของคนอื่นหรือเปล่านะครับทำให้เขาเสียหายหรือเปล่า มีความเสี่ยงต่อการกระทำความผิดทางกฎหมายเพียงใดนะครับ ตรงนี้ต้องระมัดระวังนะครับ